สวัสดี เช้าวันอาทิตย์นะครับ นี่ก็จะเป็นสภาพนะครับ หลังจาก เด็กๆตื่นนอน
เอาเดินมั่วเดินมั่ว
มาหมดทุกคนแล้วนะครับ
เอาจริงๆมา
ตอนนี้ท่านประธานก็กำลัง ดูดกาแฟอย่าง ฉ่ำใจนะครับ จะเดินทางไปไหนครับ
ไปเซ็นทรัล
วางแผน
พาเด็กๆไป
ไปที่ไหนครับ
บ้านบอลในเซ็นทรัลแล้วก็จะไปไหว้พระ
ไปไหว้พระนะ
อืม
ในบริเวณใกล้เคียงครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพ ที่กินอิ่มหนำสำราญ หลังจากไปอะไรเซเว่นมา จัดเต็มกันทุกคนครับ ตอนนี้เริ่มอิ่มแล้ว เดี๋ยวแต่จะอาบน้ำเดินทางต่อครับ นี่ก็อยู่ในมุมไปเซ็นอะไร
เส้นทางไปซื้อบีบ
<laughs> คนหนึ่งก็เข้าสู่โหมดเกมนะครับตอนนี้
ก็เดี๋ยวชนะอยู่แล้ว
อีกคนหนึ่งก็ เข้าสู่โหมด
ชนะเก่ง
มุดถ้ำนะครับ
โย่ เอาสอง เฮ้ยยัง จีโย่
คือใจหนักเข้าไปแล้วไง
ไหนโชว์ถุงเท้าก่อน โชว์ถุงเท้าก่อน
เรามาเล่นแล้วก็จะไปซื้อเจอเบเบ็ดของแท้ด้วย
เอาล่ะไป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 ครับไปไป ไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่ถึงคิวแล้วค่ะเรารอก่อน
อ่ะถอด ใส่ถุงเท้านั่งใส่ถุงเท้าแล้ว เอ้ยวันนี้จัดเต็มไม่เตตันเลยนะครับ เอา
ความตีตั้งแข็งแรง
ไป ขึ้นไปข้างบนลูกขึ้นไปข้างบน
รอพี่ก่อนอย่าเพิ่งปล่อยนะ พ่อ
ขึ้นนั่งครับขึ้น
มา
ปล่อยเลย
มันต้องขยับเข้ามาอีกพ่อตรงนี้มันนั่งไม่ได้
โอเคไททันขาขึ้นมา
นั่งเลย
ขานั่ง ขา ตัวใจนี่อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ แล้วก็ปล่อยลงมา ปล่อยโอ้ โอ้โอ้ โอ้ ไปต่อก็ไปต่อ สนุกมากเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เซ็นทรัล
ตันนะครับ
อุดรธานี
วันนี้พาเด็กๆครับมาที่เดิมครับ มาจัดเต็มให้ เด็กชายไททันไซล่าครับกำลังสนุกแล้วตอนนี้
ใช่ล่ะ
มีไซใหญ่กำลังขายของอยู่ตรงนี้ครับ เป็นสวนสนุกนะครับ บัตรราคา
พอนั่ง
1 ชั่วโมง150 บาท
พอนั่ง
โอเคเดี๋ยวพ่อไปถ่ายน้องกันแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อมานะ
เคส
ก็จะมีสวน สนุกนะครับมีอุปกรณ์การเล่นเยอะแยะเลยนะ ตอนนี้ไททันไปอยู่นู่นแล้ว <laughs> นี่มุม สนุกเลยครับ มาเลย <laughs> เอาขึ้นเลยขึ้นเลย นั่งขึ้นนั่งเลย ขึ้นนั่งขึ้นนั่ง ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
อุ้มพี่หน่อย
<laughs>
อุ้มพี่หน่อยพ่อ
แบวแบวแบว มาไปมา